วัสดีค่ะ อย่างไรกันบ้างคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สวัสดีนะคะอ่าวันนี้มาดึกกันทีเดียวนะคะ มาสี่ทุ่มนะคะ เราจะใช้เวลากันแค่ สามสิบ นาทีจ้า หกข้อนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณ เพียงแค่ทำตาม หก ข้อนี้ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อะไรสม่ำเสมอนะคะ ทุกท่าน แต่หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยสนใจกันหรือว่าปล่อยมันไปคือ คือเหอะทำช่วงแรกเช่นจะออกกำลังกายนะคะ ก็คือทำอยู่สักหนึ่งสัปดาห์นี่ถือว่าเต็มที่แล้วนะคะ บางคน สองสาม วันนะคะ แล้วก็หยุดที่จะทำไปนะคะ หรือว่า อย่างบางคนนะคะ คิดจะออกมาทำคอนเทนต์จะไลฟ์สดแบบนี้นะคะ อาจจะเห่อช่วงแรกนะคะ อาจจะไลฟ์ได้แค่สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วจากนั้นก็เริ่มขี้เกียจนะคะ ก็เริ่มไม่ไลฟ์แล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นทุกคนนะคะ มักจะตื่นเต้นในช่วงที่เริ่มต้นทำค่ะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ รู้สึกเบื่อนะคะ แล้วก็ไม่อยากทำต่อเนื่อง มีคำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเก่งไม่กลัวนะคะ กลัวสม่ำเสมอค่ะ เทียบกับคนนะคะ สองกลุ่มกลุ่มคนที่หนึ่งนะคะ เป็นคนที่เก่งมาก ทำอะไรแล้วแบบ เอ็กซ์เพิร์ท ทุกด้านนะคะ กับคนที่สองคือทำอะไรไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ทำ ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยวันละนิดวันละหน่อยนะคะ สองคนนี้นะคะ คนที่หนึ่งคือเก่งมาก เอ็กซ์เพิร์ท มาก แต่ทำอะไรแค่แบบประเดียวประดาวแล้วก็หยุดนะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่พบกับความสำเร็จเช่นกัน แต่คนที่สองนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเติบโต แต่เขาทำทุกวัน ทุกวัน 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 ทุกวันนะคะ ทุกวัน ทุกวัน วันละนิด วันละหน่อย แต่ทำสม่ำเสมอนะคะ เช่นคนที่อยากเรียนหนังสือ สมมติว่ามีเด็กคนนึงเรียนเก่ง เอาเป็นตัวอย่างของคนเรียนเก่งนะคะ คือสมองดีเรียนเก่งนะคะ ฉลาดมาก แต่เป็นคนที่ ไม่ขยันต่อเนื่อง คือ คือฉลาดอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองเก่ง แล้วก็ชะล่าใจ แต่อีกคนนึงอ่านหนังสือทุกวัน อ่านหนังสือทุกวัน อาจจะเรียนไม่เก่ง แต่เป็นคนที่มีความขยันและตั้งใจทำสม่ำเสมออ่านทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน สุดท้ายแล้วนะคะ ผ่านไปสองปีนะคะ คน คนที่สม่ำเสมอนี่ค่ะ เขาอัพตัวเองขึ้นมานะคะ skill เขาเก่งขึ้น เขาเรียนดีขึ้น เขามีสมาธิขึ้น แล้วเขาก็สามารถทำคะแนนได้ดีเทียบเท่ากับคนที่เก่ง หรือเผลอๆอาจจะแซงไปเลยแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เรามักจะเริ่มต้นทำอะไร เป็นการที่แบบเริ่มต้นหมดนะคะ แต่ว่าใครจะสม่ำเสมอและทำต่อเนื่องมากกว่ากันต่างหากนั่นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะที่เป็นคีย์ที่สำคัญที่จะมาเป็นตัววัดความสำเร็จนะคะ ว่าใครต่างหากที่สม่ำเสมอนะคะ ดังนั้นฝากไว้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการความสำเร็จต้องการการที่เราทำอะไรแล้วก็ success ให้เราทำต่อเนื่องนะคะ อย่าหยุดทำแต่ เราอย่าทำอะไรหักโหม เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่หรือทำให้มันดีเลิศเราก็ทำธรรมดานี่แหละค่ะทุกวันทุกวันทุกวันแต่แค่เพียงให้เราเป็นคนสม่ำเสมอถ้าเราสม่ำเสมอนะคะให้มันรู้กันไปว่าทำจริงๆจังๆ สี่ห้า ปีมันจะไม่เห็นผลอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันต้องเห็นผลอะไรหนึ่งปีแรกนี่ก็เห็นแล้วนะคะเริ่มปีที่สองมาเริ่มปีที่สามมาคุณก็จะมีแฟนคลับ ฐานแฟนคลับหรืออะไรแบบนี้นะคะที่ เหมือนดิฉันไลฟ์หรือทำคอนเทนต์อยู่นี่ค่ะเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆสะสมมาแต่ของแบบนี้นะคะมันใช้เวลานะคะดังนั้นนะคะให้เป็นคนสม่ำเสมอนะคะต่อไปเองเป็น กับทุกอย่างและทุกคนคำว่าเสียสละในที่นี้นะคะหมายถึงการที่คุณนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเหมือนเราอาจจะเสียสละกับบางเรื่องนะคะที่คุณคิดว่ามันให้ value กับชีวิตของคุณให้คุณค่ากับชีวิตของคุณแล้วเขาก็เคย ช่วยเหลือคุณนะคะหรือคุณให้น้ำหนักกับมันยกตัวอย่างเช่นนะคะสมมติว่าคุณมีเพื่อนที่ดีแล้วเขาก็ช่วยเหลือคุณเสมอหรือว่ากลุ่มเพื่อนฝูงเนี่ยเขา support คุณดีแล้วช่วยเหลือคุณดีมากวันหนึ่งนะคะเมื่อเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรืออะไรบางอย่างคุณก็อาจจะเสียสละบางอย่างนะคะกับคนกลุ่มนั้นที่เขาเคยสนับสนุนและช่วยเหลือคุณเช่นกันค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่า คุณต้องเป็นคนที่เสียสละทุกอย่างในชีวิตไม่ใช่แบบนั้นนะคะวันนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่เสียสละค่ะแต่เสียสละในเรื่องที่เราควรจะละมันได้หรือว่าควรจะทำถ้าเรื่องไหนที่มันมันไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราหรือเราคิดว่ามันมันมากเกินไปหรืออะไรแบบนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียสละทุกอย่างนะคะ meaning มันคือแบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าบอกว่าให้เป็นคนเสียสละแล้วมีอะไรก็เสียสละมีอะไรก็ให้คนอื่นมีอะไรก็ คือให้ผู้คนหมดก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะคือทำในเรื่องที่คุณสามารถทำได้หรือถ้าเกิดคุณนะคะคิดว่าคุณเคยได้ทุนการศึกษาจากใครแล้วคุณก็คือ เห็นประโยชน์จากทุนการศึกษาแล้วคุณก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะแล้ววันหนึ่งคุณอาจจะมีปณิธานว่าเมื่อคุณโตขึ้นนะคะเมื่อคุณมีเงินมีรายได้ทุกอย่างคุณจะ เสียสละในเรื่องทุนการศึกษาหรือให้ทุนกับเด็กคืนบ้างแบบนี้คุณก็อาจจะทำในจุดนั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากตอบแทนกลับคืนแบบนี้ค่ะดังนั้นนะคะบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเราต้องเป็นคนที่เสียสละ ไม่ใช่เราจะเอาอย่างเดียวเราจะ กอบโกยอย่างเดียวคืออะไรต้อง เราจะต้องได้มากกว่า เราจะต้องเอาเปรียบคนอื่น เราต้องเหนือกว่าอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เราต้องเป็นคนที่เสียสละนะคะ ในบางเรื่องบางราวนะคะ ของชีวิตเราค่ะ แล้วชีวิตเราจะก้าวกระโดดมากยิ่งขึ้น เคยได้ยินไหมคะ เหมือนย่อเพื่อที่จะกระโดดบางครั้งเราเสียออกไป ไม่ใช่ว่าเรานะคะ จ่ายไปแล้วเราจะไม่ได้อะไรคืน บางทีเราจ่ายสิ่งนั้นออกไปเยอะๆนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาหาเราเอง โดยที่เรานะคะไม่รู้ตัวหรือว่าโดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นี่แหละค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะ กฎของการให้นะคะ เมื่อคุณให้อะไรออกไปหรือทำอะไรกับผู้อื่น เดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเอง มันเป็นกฎธรรมชาตินะคะ ซึ่งไม่มีใคร กำหนดให้มันเป็นไปหรอกค่ะ แต่มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ นี่คือความจริงค่ะนะคะ ถ้างั้นก็เป็นคนที่เสียสละนะคะ แล้วเราจะได้อะไรดีๆกลับมาค่ะ เขาอาจจะมีคำตอบให้คุณแล้วนะคะ ซึ่งคำตอบนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเร็วขึ้นสิบเท่าอย่างเงี้ยแทนที่คุณจะสำเร็จในสิบปี คุณอาจจะใช้เวลาแค่ปีเดียว คุณก็ไปถึงผลลัพธ์เท่าจุดที่เขาอยู่แล้วแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเรามีที่ปรึกษาหรือมีโค้ชหรือมีใครที่เขาไปถึงในเรื่องนั้นที่เราต้องการแล้วนะคะ เราลองหาโค้ชแบบนี้ดู ลองหาที่ปรึกษาแบบนี้ดู แล้วเราก็ ปรึกษาเขา แล้วก็ให้เขาโค้ช ให้เขาบอกหนทางให้คุณ แล้วคุณก็ ก๊อปปี้ แล้วก็ทำตามวิธีการของเขาค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราเร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือเทคนิคของการเติบโตนะคะ แบบก้าวกระโดดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเรานะคะมีแบบนี้นะคะ ทุกๆเวของเราเช่นเราจะออกกำลังกาย เราอาจจะไม่รู้ว่า เริ่มต้นต้องออกท่าไหนก่อน การกินอาหารต้องกินยังไง มีเทคนิคอะไรยังไง แต่ถ้าคุณมีเทรนนิ่งหรือมีคนที่เขาไปถึงแล้วนะคะ เขาบอกเขาไกด์คุณเลยคุณก็จะเร็วขึ้นแบบนี้นึกออกไหมคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าอยากสำเร็จเรื่องอะไรนั้นๆ ให้เอาตัวเองไปคลุกอยู่กับคนแบบนั้น เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้น เอาตัวเองไปอยู่ใน กลุ่มคนนะคะ ที่สำเร็จในทางนั้น แล้วคุณก็ ก๊อปปี้เขาแล้วก็ ถามเขาในสิ่งที่คุณไม่รู้ ให้เขาไกด์ทางให้ให้เขาบอกคุณนะคะ มันจะทำให้คุณเร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือ เคล็ดลับนะคะนะคะ ให้เป็นคนละเอียดนะคะ คนละเอียดนะคะ ในที่นี้นะคะคือ มันก็ทำยากอยู่ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะทำให้คุณโดดเด่น และก็ดูคุณเป็นเป็นคนที่ คือมันอาจจะมีสมมุติว่ามีร้านอาหารสองร้านนะคะ อาหารอร่อยเหมือนกัน การบริการดีเหมือนกัน ทุกอย่างบรรยากาศร้านอะไรทุกอย่างคือคือคะแนนทุกด้านดีเหมือนกันหมดนะคะแต่มันไปเฉือนตรงอีกร้านหนึ่งนะคะอาจจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะของลูกค้ามากกว่า มันก็จะทำให้ลูกค้านะคะเกิดความประทับใจแล้วก็เกิดการรู้สึกที่จะอยากกลับมาซื้อซ้ำหรือมาใช้บริการที่นี่นะคะเช่นมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้อะไรมากมายยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นร้านกาแฟนะคะคือแก้วกาแฟนี่ อาจจะเป็นแก้วที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็คือเป็นเป็นแก้วขนาดเล็ก คืออีกร้านหนึ่งก็อร่อยและดีเหมือนกันอย่างที่บอกค่ะแต่ว่าแก้วกาแฟเขาอาจจะใหญ่กว่าแบบนี้ซึ่งกาแฟนะคะถ้าเกิดแก้วมันใหญ่เกินไปนะคะคืออาจจะไม่ได้เล็กเกินไปใหญ่เกินไปเอาแบบพอดีพอดีแต่ไม่ได้ใหญ่มากมันอาจจะทำให้เหมือนว่าถ้าเราทาน ในปริมาณที่มันพอเหมาะนี่ความอร่อยของมันมันอาจจะแบบว่า เหมือนมีคุณค่าเหมือนว่าทานไปแล้วนิดนึงแล้วมันก็ฟินก็อะไรแบบนี้แต่ถ้าคุณทานในปริมาณเยอะๆคือด้วยหลักจิตวิทยานะคะเวลาที่เราเห็นแก้วใหญ่ๆเราก็จะรู้สึกว่า คือความความอยากกินความอะไรมันจะต่างกันนะคะถ้าแก้วใหญ่มันจะดูเหมือนเยอะๆมากๆแต่ถ้าแก้วเล็กๆมันเหมือนมันมีคุณค่ามันดูพอดีอะไรแบบนี้เนี่ยว่าไหมคะความรู้สึกนะคะแล้วสองค่ะหลอดที่ดูด หลอดของอีกร้านหนึ่งอาจจะเป็นหลอดใหญ่ๆธรรมดาไม่ได้ใส่ใจแต่นะคะหลอดของร้านที่เขาใส่ใจนี่มันก็จะเป็นหลอดสำหรับกาแฟคุณเห็นไหมคะที่มันจะเป็นหลอดเล็กๆนะคะแล้วมันก็จะมีรูเล็กๆคือเวลาที่ทานกาแฟนี้นะคะถ้าเราใช้หลอดแบบธรรมดา การสัมผัสรสชาติของกาแฟนะคะมันจะสัมผัสได้น้อยกว่าถ้าเราใช้หลอดเล็กๆที่มันเป็นหลอดสำหรับกาแฟนี่ค่ะเวลาดูดกาแฟเนี่ยมันจะสัมผัสมากกว่ามันจะฟินมากกว่ากับรสชาติของมันด้วยการที่มันสัมผัสมากกว่า มันก็ทำให้คนที่เป็นคอกาแฟจริงๆเขาได้ลิ้มรสรสชาติกาแฟจริงๆเขาได้สัมผัสรสของมันแบบ original จริงๆ taste ของมันก็จะนุ่มหอมละมุนมันจะได้ feel ของการทานกาแฟจริงๆแบบนี้นะคะมันก็เลยจะทำให้มันรู้สึกว่าเออเหมือนร้านนี้เขาใส่ใจรายละเอียดไม่แต่กระทั่งเรื่องหลอดเรื่องของ ภาชนะที่ใส่ หรือว่า อ่าอย่างอย่างกระดาษอ่าทิชชู่หรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะแบบดูแบบมีโลโก้ร้านมีอะไรแบบเหมือนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเวลาที่เราเห็นแล้วนี่เราก็เห็นอ่าโลโก้ร้านเห็นรายละเอียดร้านเห็นอะไรในนั้นมันดูเหมือนว่าทุกอย่างเขาแบบใส่ใจรายละเอียดละเมียดกว่ากันนึกออกไหมคะ นะคะไอ้มุมที่จัดวางนะคะโต๊ะอุปกรณ์วัสดุ อะไรต่างๆมันดูเหมือนเขาใส่ใจทุกๆรายละเอียดนะคะอีกร้านหนึ่งอร่อยเหมือนกันดีเหมือนกันพนักงานก็บริการดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยมันมันอาจจะเป็นดูเรื่องเล็กน้อยแต่ว่า ดูแล้วมันดู ละเอียดกว่ากันอะไรแบบนี้หรือว่า คุณเห็นสมมุติว่าถ้าคุณเป็นอาจารย์แล้วมีเด็กสองคนมาส่งการบ้านนะคะคุณจะเห็นเลยว่าความละเอียดของคนที่ทำน่ะ เด็กสองคนนี้จะต่างกันคนที่เขาละเอียดนี่เขาอาจจะมีรูปอ่าเขียนนะคะอาจจะมีแบบโน้ตแบบนั้นแบบนี้มีการขีดเส้นใต้มีการใช้ปากกาหลายๆสี mark แบบนั้นแบบนี้ดูแล้วโน้ตของเขาเนี่ยมันน่าอ่านมันละเอียดการบ้านของเขามันดูน่าสนใจอาจจะมีรูปภาพประกอบมีอะไรแบบนี้มันจะดูเลยว่าเด็กคนนั้นเป็นคนใส่ใจรายละเอียดตั้งใจทำจริงๆกับสมมุติอีกคนนึงนะคะ คือเหมือนสักแต่เขียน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 ขีดเส้นเขียนเขียนมันดูเหมือนเป็น pattern อะไรแบบนี้แล้วมันไม่ไม่ได้มีอะไรมากคือเวลาที่เราดูเนี่ยเราจะรู้เลยว่าใคร มีความละเอียดมากกว่ากันแล้วเราจะชอบเด็กที่มีความละเอียดมากกว่าเพราะเราจะรู้สึกว่าเหมือนเขาใส่ใจแล้วเหมือนเขาตั้งใจนะคะในการทำงานชิ้นนั้นจริงๆมันจะสัมผัสได้ค่ะทุกท่านเหมือนเราไปดูงานศิลปะเหมือนกันสมมติคนหนึ่งเขียนแบบลวกๆหยาบๆอะไรเราก็จะเห็นนะคะแล้วก็ถ้าใครที่ละเอียดใส่ detail น้ำหนักสีลงแสงลงเงาอะไรแบบนี้มันดูแล้วมันจะให้อารมณ์มันจะดูแบบว่า มีความน่าสนใจกว่ากันมันจะอยู่ในนั้นละค่ะ ดังนั้นนะคะหรือว่าแม้แต่กระทั่งอาหารคุณเห็นไหมคะสมมติว่าเป็นผัดกะเพราเหมือนกันอีกร้านหนึ่งอาจจะ plain ๆทั่วไปแต่ว่าดูแล้วมันดูแบบเหมือนมันๆมีน้ำมันเยิ้มๆนั่นนี่แต่อีกร้านหนึ่งผัดแล้วมันดูแห้งๆแล้วรสมันพอเหมาะพอเจาะมันไม่เผ็ดจนเกินไปไม่เค็มจนเกินไปไม่หวานจนเกินไปมันพอดีพอเหมาะแล้วมันเหมือนมันแบบ ดูแล้วเนี่ยรายละเอียดมันจะต่างกันนึกออกไหมคะผัดกะเพราเหมือนกันแต่ว่าเวลาที่เราดูเนี่ยรายละเอียดต่างกันแล้วรสชาติมันก็ดูแบบความละเมียดนะคะมันจะต่างดังนั้นนะคะการที่เราเป็นคนละเอียดนะคะมันจะได้อะไรมากกว่าการที่เราทำลวกๆอาจจะทำช้าๆค่ะค่อยๆทำแต่ค่อยๆแบบว่าละเมียดละไมกับมันอาจจะ ดังนั้นงานฝีมือมันก็เลยต้องการความละเอียดไงคะอาจจะทำได้ไม่กี่ชิ้นแล้วค่ะ แต่ชิ้นนั้นน่ะมันละเอียดกับกับทำไมเวลางานที่ออกจากโรงงานเห็นไหมคะมันก๊อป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 กันมาเวลาดูแล้วมันจะดูธรรมดาพื้นๆทั่วๆไปเห็นไหมคะแต่เวลาที่เรา ใส่ใจรายละเอียดงาน handmade แบบนี้นะคะมันจะดูแบบว่ามีรายละเอียดอะไรมากกว่าดังนั้นนะคะพวกงานเหล่านี้มันถึงมีราคาแพงมากกว่าการให้คุณค่ามันจะมีมากกว่าการละเมียดมันจะเกิดความประทับใจกับผู้คนเหมือนคุณเหมือนกันสมมตินิสัยคุณเป็นคนละเอียดอ่อนเวลาที่คุณพูดกับคนนี่คุณจะมีการ แสดงสีหน้าท่าทาง ท่าทางของคุณกายสัมผัสของคุณอีกคุณจะสื่อทุกอย่าง มันจะดูเหมือนคุณเป็นคนจริงใจคุณมีความอบอุ่นคุณเป็นคนที่มีความแบบตรงไปตรงมาเห็นอกเห็นใจผู้คนมันจะสื่อออกมาได้หมดกับสมมุติว่าอีกคนนึงนะคะเป็นคนที่พูดจาโพงๆพางๆแล้วก็ทำอะไรแบบเหมือนไม่ค่อยใส่ใจผู้คนเห็นไหมคะความประทับใจของเรามันจะต่างกันการที่เราจะรักคนคนนั้นมันก็จะต่างกันดูความใส่ใจดู ดีเทลต่างๆมันจะต่างกันหมด ดังนั้นนะคะอยากเป็นคนที่เติบโตต่อเนื่องนะคะคุณจะต้องใส่ความละเอียด ดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรที่มันแบบละเมียดละไมเข้าไปในเรื่องนั้นค่ะแล้วมันจะทำให้คุณเป็นคนโดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วก็ดูคุณเป็นคน เป็น professional ด้วยแล้วก็ดูมีความ unique มีเอกลักษณ์มีการใส่ใจมันทำให้คุณจะมีคุณค่า value คุณมันจะเพิ่มขึ้นมาเลยค่ะทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง product การขายเรื่องคน ทุกเรื่องนะคะในชีวิตให้เพิ่มความละเอียดเข้าไปนะคะทุกท่านมันจะ work กับทุกๆอย่างค่ะต่อไปนะคะข้อห้านะอย่างนะคะอย่างมันคล้ายๆกับข้อแรกที่ทำอะไรสม่ำเสมอนั่นแหละค่ะคือบางอย่างถ้าเราทำอะไรแล้วทำทำหยุดหยุด แล้วก็หรือทำช่วงแรกแล้วก็ล้มเลิกอะไรแบบนี้ค่ะคือจริงๆแล้วมันต่างกันที่คนสม่ำเสมอเหมือนข้อแรกที่ดิฉันพูดกับเรื่องนี้นะมันสัมพันธ์กันก็คือความอดทนถ้าใครนะคะมีความอดทนที่มากกว่า มีความตั้งใจมีความอึดมีความคือทำแล้วทำต่อเนื่องสมมุติเปิดร้านก็ไม่ใช่ว่าเปิดมาปีเดียวมันกำลังเพิ่งจะลูกค้ารู้จักเพิ่งจะได้รับถูกการรับรู้เพิ่งจะมีอะไรแล้วคุณก็ท้อแท้ไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะกับคุณแบบว่าเออทำต่อไปสิอีกสักปีนึงนะคะเป็นสองปีสามปีทีนี้เริ่มมาแล้วปีแรกเป็นปีของการรับรู้ใช่ไหมคะคนเพิ่งรู้จักปีที่สองเริ่มมีลูกค้าประจำ ปีที่สามนี่คือเปี้ยงป้างเลยแล้วคุณก็คือแบบกอบโกยกำไรแบบกับร้านนั้นอย่างมากแต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่อดทนถึงปีที่สามนึกออกไหมคะเห็นไหมคะถ้าคุณล้มเลิกตั้งแต่ปีแรกแล้วคุณก็ท้อแท้มันก็จบไปพอคุณไปเริ่มธุรกิจใหม่คุณก็เป็นเหมือนกันค่ะช่วงแรกมันก็ต้องช่วงใช้การสร้างการที่ต้องเริ่มต้นอะไรเหมือนกันพอคุณนะคะทำแล้วคุณก็หยุดหยุดขาดขาดหยุดหยุดแบบนั้นมันก็ทำให้คุณนะคะ ไปไม่ถึงแล้วคุณก็จบแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อยู่อย่างนั้นดังนั้นนะคะมันจะเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดตลอดเวลาคุณสมบัติหนึ่งนะคะของคนที่จะเติบโตต่อเนื่องก็คืออย่าหยุดทำทำอย่าหยุดยังไงก็ถึงค่ะแต่ในการที่ทำอย่าหยุดนั้นไม่ใช่คุณก็ รู้ว่าทางนี้มันไม่ work แล้วคุณก็ทู่ซี้แบบว่าทำแต่แบบเดิมไปคุณก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยไปดูว่าชาวบ้านชาวช่องเขาทำยังไงคนอื่นเขาทำยังไงคุณจะพัฒนาตรงไหนเพิ่มคุณจะมี skill ทักษะตรงไหนเพิ่มแล้วคุณก็พัฒนาตัวเองแล้วก็ทำต่อทำต่อทำต่อแบบนี้นึกออกไหมคะคืออดทนด้วย ทำต่อเนื่องด้วยสม่ำเสมอด้วย แล้วพัฒนาตัวเองไปด้วย เรียนรู้เพิ่มเติมจากผู้รู้ ไปถามคนที่เขาทำมาก่อนเขาทำยังไงเรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมทำต่อเนื่องแต่ขอให้คุณ อดทนกับสายนั้นๆอาชีพนั้นหรือเรื่องนั้นๆให้มันสุดคือสุดไปเลยจนแบบ จนถ้าสุดทางแล้วมันไม่ได้นี่คุณก็ค่อยตัดสินใจเลิกแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณทำทำมันเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันยังคุณก็ยังไม่ได้ใส่เต็มที่แล้วคุณก็ยังไม่ได้แบบทำต่อเนื่องคือคุณยังไม่ได้ทำอะไรที่สุดเลยแล้วคุณก็เหมารวมว่ามัน ไม่ใช่ไม่ถึงไม่อะไรมันก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นนะคะ ลองไปพิจารณากันดูค่ะถ้าเรามีความอดทนอีกนิดนึงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกับอะไรต่างๆเหมือนการออกกำลังกายเหมือนเดิมคือถ้าเกิดคุณนะคะทำแค่เดือนนึงมันอาจจะยังไม่ได้ลดอะไรมากแต่พอคุณทำไปสักสองเดือนสามเดือนเริ่มลดแล้วแล้วคุณก็คิดว่า คุณเบื่อแล้วคุณไม่ทำต่อคุณก็จะได้เท่านั้นแล้วจบแต่ถ้าคุณลองทำต่อเนื่องสักปีหนึ่งมันอาจจะดียิ่งขึ้นคุณทั้งสุขภาพภายในดีสุขภาพภายนอกดีแล้วทุกสัดส่วนคุณแบบว่า perfect ไปเลยคุณก็จะกลับมาขอบคุณตัวเองว่าอุ้ยถ้าหยุดทำไปตั้งแต่สองสามเดือนแรกนะคงไม่ได้แบบนี้นึกออกไหมคะดังนั้นนะคะทุกอย่างค่ะต้องอาศัยความอดทน เหมือนถ้าเราอยากทำวิธีลัดๆเร็วๆก็ได้นะคะ เหมือนการลดน้ำหนักแบบนั้นคุณจะไปกินยาก็ได้คุณจะไปทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วๆแต่ผลของมันความยั่งยืนค่ะความเสถียร คุณภาพอะไรแบบนี้นะมันจะไม่ยั่งยืนเท่ากับการที่คุณนะคะใช้เวลาของทุกอย่างเรื่องทุกเรื่องต้องใช้เวลาค่ะแม้แต่กระทั่งเรื่องความรักเรื่องของครอบครัวคุณต้องใช้เวลานะคะลองผิดลองถูกเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะเรียนรู้นิสัยใจคอเขาเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองที่จะ ใช้เวลาค่ะมันต้อง take time ไม่ใช่เดือนสองเดือนแล้วคุณจะต้องแบบว่าเออต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เขาต้องเปลี่ยนแบบนั้นคุณต้องเปลี่ยนแบบนี้คืออะไรก็ต้องให้มันดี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 เลยก็ไม่ใช่ วันนี้ทุกอย่างต้องใช้เวลา อย่าไปคิดอะไรมากค่ะบางคนนะห้าปีสิบปียังไม่เปลี่ยนเลยค่ะเห็นไหมคะเราตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตอนนี้เราก็ยังนิสัยเดิมแบบเดิมเรายังไม่เปลี่ยนแล้วเราจะคาดหวังอะไรกับคนที่เพิ่งมาอยู่กับเราได้ ไม่ถึงปีแล้วเราต้องให้เขาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคุณอะไรแบบนี้นะคะมันก็คงเป็นไปแบบนั้นไม่ได้ทุกอย่างมันต้อง take time ใช้เวลาเรียนรู้กันหนักนิดเบาหน่อยคนนั้นเป็นแบบนี้ค่อยๆปรับจูนคุณเป็นแบบนี้คุณค่อยๆลดมันลงหรือต้องเพิ่มอะไรขึ้นมันต้องใช้เวลานะคะแล้วก็อย่าตัดสิน อย่าตัดสินกันและกันมันก็ไม่มีใครดีที่สุดไม่มีใครแย่ที่สุดไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนมันก็ต้องเรียนรู้เติบโตไปด้วยๆกันนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วขอให้คุณยังเป็นคุณเป็นตัวตนคุณเป็น เป็นสิ่งที่มันเรียวนะคะมันเป็นตัวคุณจริงๆอันนั้นคือมันจะยั่งยืนเลยคือคุณจะ เป็นในสิ่งที่คุณแบบ เป็นจิตวิญญาณของคุณจริงๆ แต่คุณก็ควรจะปรับเปลี่ยนในบางอย่างที่มันก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวของเราจนเกินไป แล้วก็บางอย่างที่ไม่พัฒนาแล้วก็ เราก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนมันไม่ใช่แบบนั้น เราก็ต้องพัฒนาในจุดที่เราควรจะปรับปรุง แต่ไม่ลืมจิตวิญญาณความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ห้าข้อนะคะ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ก็พบกับดิฉันนะคะ มนัสนันนะคะ ครูสอนจิตวิทยาความสุขได้ทุกๆวันนะคะ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ วันนี้ก็มาเลทนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร ก็ฝากติดตามนะคะ กันทุกช่องทางนะคะ ถ้าเป็นใน TikTok นะคะ ข้างบนนะคะ โปรไฟล์ข้างบนดิฉันจะมี Linktree นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จะเป็น ไลน์ โอ เอ ของดิฉัน ซึ่งมันก็จะมีลิงก์ที่จะให้ติดตามดิฉันทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube นะคะ Facebook นะคะ ทุกๆที่นะคะ ก็เข้ามาติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ มีคอร์สนะคะ รับปรึกษานะคะ ใครที่สนใจที่อยากได้คำปรึกษาอยากมี personal coaching one by one นะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ เรื่องของปัญหาชีวิตความรัก ทุกอย่างการงาน การเงินวิธีคิดที่จะไปต่อนะคะ ถ้าคุณต้องการที่ปรึกษาหรืออะไรยังไงคุณสามารถทักเข้ามานะคะ ก็พูดคุยกันได้นะคะ หลักพันค่ะ แต่ว่าสามารถที่จะปรึกษากันได้นะคะ ในเรื่องต่างๆที่คุณต้องการ แล้วก็มีคอร์สลงทะเบียนฟรีนะคะ สั่งจิตพิชิตความสุขนะคะ ก็ทักกันเข้ามาที่ ไลน์ แอดนี่ค่ะ มันจะมีให้ลงทะเบียนฟรีนะคะ ก็มาเรียนฟรีกันได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรยังไงก็อยากสอบถามอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะสำหรับวันนี้คงต้อง ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ สามทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้คงต้องไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ